มีบ้านฉางเนี่ยวันนี้
ร้านอาหารอร่อยบ้านฉางนะคะ
ที่ไหนอ่ะ
เนี่ยผัดไทยบ้านฉางหน้าวัดบ้านฉาง
โอ้คนหลุมด้วย ด้วย
เป็นบุฟเฟ่ต์เจ็ด
รักษาความสงบด้วย
ไหว้พระด้วย
วันก่อนไปเปิดงานที่หนองแฟบอะ สู้ไม่ได้ ว่าจะให้แพ็กเกจจิ้งดี
ไม่เป็นไรเอามาอันเล็กๆเอาเดี๋ยว
เอาไหมเอาไหมชิมไหม
มาเยอะนิดเดียว
มาแล้วมาแล้ว นี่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 อันนี้
งานประจำ อันนี้ได้ผลสำเร็จ
ค่ะอันนี้เราเอาผลิต
เอาไปที่นี่เป็นใหญ่ ผ้าสามารถทำเป็นเสื้อได้ทำเป็นจีวรได้ แล้วก็มีพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกอย่างหนึ่งก็เอามาหลอก
ยกรบนี้ค่ะ เป็นการทำสงครามกันระหว่างพระรามหนุมานและทศกัณฐ์ค่ะพญายักษ์แห่งกรุงลงกา การรบของสองฝ่ายเต็มไปด้วยชั้น มารแคล่วคล่องว่องไว มารให้ได้นะคะ ประเด็นคือหนุมานตัวเล็กกว่านางสุพรรณมัจฉาอีก
ฉางแห่งนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นอย่างมากที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมา
ฟื้นฟู ความเป็นมาของบ้านฉาง เพราะว่าบ้านฉางนี้ก็เป็นเมืองเก่าเมืองแก่นะครับ อนาคต ก็จะมีความเจริญ โดย เทศบาลเมืองบ้านฉางและ อำเภอบ้านฉาง ก็จะได้ เตรียมการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะ
3 2 1
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ สำหรับการจัดการสืบสานตำนานเมืองเก่าบ้านฉางเริ่มต้นขึ้นแล้ว เมืองเก่าเล่าเรื่องบ้านฉางค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านประธานในพิธี มะม่วงนอกฤดูบ้านฉางแล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ ขออนุญาตค่ะท่านได้ยกนะคะเรื่องของ
มะม่วงนะ
มะม่วงนะคะ
ครับโชว์ขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะ
สื่อมวลชนจะได้บันทึกภาพนะคะ และขออนุญาตท่านที่ไม่มีมะม่วงในมือกดไลค์เลยค่ะ นี่คือของดีของเด่นและซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งในอำเภอบ้านฉางบ้านฉันค่ะ
นี่ก็เป็น